BACCOM Mission Possible มาแล้ว วันนี้น้อง request ว่าขอที่พักแบบหนึ่งห้องนอนอยู่ใกล้มหาลัย Queen Mary ใกล้ grocery และมี budget สามพัน ปอนด์บวกลบได้นิดหน่อยนะครับพี่ๆ มาดูที่พักย่าน Aldgate ที่เราหาให้น้องได้กัน Catalina House ห้องเป็นแบบหนึ่งห้องนอนกว้างๆ ที่มาพร้อมกับลิ้นชักใส่เสื้อผ้าและมีหน้าต่างบานใหญ่ที่ทำให้ห้องดูโปร่งสบายตาสุดๆ ห้องนี้ราคา สามพัน ปอนด์ตาม budget ที่น้องขอมาเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำบอกเลยว่าดูดีมาก มีทั้งอ่างอาบน้ำและโซนฝักบัวมาให้ครบ แถมมีไฟ แอล อี ดี ที่กระจกด้วยหรูหราสุดๆ สายแต่งหน้าจะต้องหลงรักแน่นอนค่ะ ที่นี่ใกล้ Queen Mary มาก เดินทางสะดวกใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้น เพียงขึ้น Tube ที่ Aldgate East ลงที่สถานี Stepney Green แล้วเดินอีกนิดก็ถึงมหาลัยแล้ว แถมที่นี่ยังอยู่ใกล้ grocery ตามที่น้องขอมาอีกด้วย ห้องนี้มีพื้นที่กว้างขวาง มีเคาน์เตอร์ครัวขนาดใหญ่ทำอาหารกินเองในห้องได้สบายเลย แถมยังมีโต๊ะทานข้าวและโซนนั่งเล่นยังมีพื้นที่ให้ตั้งโต๊ะคอมและโซฟานั่งดูทีวีได้อีกชิวๆ ในห้องนี้ก็ยังมีระเบียงด้วยนะ ที่สำคัญส่วนกลางที่นี่ก็เลิศมาก มีทั้งห้องดูหนังสระว่ายน้ำและยิม ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ Mission Complete พี่ๆ BACCOM หาที่พักได้ตาม request ของน้องทุกข้อเลย น้องๆ คนไหนสนใจที่พักในอังกฤษติดต่อพี่ๆ BACCOM มาได้เลยนะคะ